ขับรถสิบล้อ
เราอยู่ต้องโซโล่กลางเป็นนี้ครับเป็น key E minor เริ่มต้นด้วย สายคู่นะครับสายสามช่องที่สิบสี่สายสองช่องที่สิบห้าจะดัน ดันสายสามสายสองอยู่ช่องที่สิบห้าอยู่ แล้วก็ดีดสายสามลงมา คลายลงมา pull off มาช่องที่สิบสอง สายสี่ช่องที่สิบสี่ สลับกับสายสองช่องที่สิบสอง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสี่ครั้งลงมาสายสามช่องที่สิบสองอีกครั้ง อีกหนึ่งครั้ง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสี่ สายห้าช่องที่สิบสี่ ประมาณนี้ครับ จากนั้นถอยมาช่องที่สิบ ห้าเออไม่ใช่ครับตอนที่สิบสอง hammer on เป็นสี่ แล้วก็ลงมาสายสี่ช่องที่สิบสอง hammer on มาสี่เหมือนเดิม อ่าสายสามช่องที่สิบสอง แล้วมาช่องที่สิบสี่ สิบสอง แล้วมาช่องที่สิบสี่ดัน ถอยมาช่องมาช่องที่สิบสอง ประมาณนี้ อ่าจากนั้นก็มาดันสายสามช่องที่สิบสี่ครั้ง คลายลงมา สิบสองดันช่องช่องที่สี่ครั้ง คลายลงมา pull off สายสองช่องที่สิบห้าดัน คลายลงมา pull off มาสิบสอง ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบห้า แล้วก็ยี่สาย คลายลงมา สิบห้าแล้วดัน ดันอีกครั้งคลายลงมา ถอยมาช่องที่สิบสอง hammer on สิบห้า สิบสอง pull off กลับมา ตรงนี้จะเป็นอ่าไล่ขึ้นมาผมก็ฟังไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะมาเอาจะมาไล่มาเป็นสิบสองก็ได้ใส่ห้าตรงที่สิบห้าให้ถอยมาสิบสอง ตรงนี้ สิบห้า สิบสองจะกลับขึ้นมาใส่สามตรงที่สิบสี่ สิบสอง ครับประมาณตรงนี้แล้วมันจะมาลงมาสายหนึ่งตรงที่สิบห้าครั้ง มันเป็นเหมือนกีตาร์สองอัดเป็นสองสองสองลายนะแท็กมาตรงเนี้ย อ่าพอขึ้นมา ตรงนี้พอ พอ hammer on สิบห้าสิบสอง แล้วมาดันสายสองสิบห้า ห้าสิบสอง สิบสี่สิบสองประมาณนี้ครับแล้วกีตาร์ตัวนี้จะรับเข้ามาสายหนึ่งช่องที่สิบห้า ลันสิ คลายลงมาสิบห้า ก็ถอยมาช่องที่สิบสอง hammer on สิบห้าสิบสอง จากนั้นขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสี่ ดันสิสายหนึ่งช่องที่สิบสอง แล้วก็ลงขึ้นมาสายสองช่องที่สิบสอง hammer on สิบห้าสิบสองกลับมาครับ hammer on กับ pull off สายสามช่องที่สิบสี่ดันลงลงมาสายสองช่องที่สิบสองครั้ง อืม อืม แล้วขึ้นมาสายสี่ตรงที่สิบสี่สิบสอง สิบสี่สิบสอง ขึ้นมาสายห้าตรงที่สิบสี่ เราจะจะรูดถอยหลัง ตัวทิ้งแต่นั้นก็ขึ้นมาสายห้าตรงที่สิบสองตี hammer on มาสิบสี่ นี่เราจะทาบ สายสี่สายสามสายสองช่องที่สอง บิดลงสามครั้ง แล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสี่สิบสอง สิบหายห้าช่องที่สิบสี่สิบสองสิบ ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นลูก สายสองสายหนึ่งจะเป็นสายคู่สายสองลงสายช่องช่องที่สิบเจ็ด สายหนึ่งก็ที่สิบเจ็ด จากนั้นรูชุดที่สองก็สายสองก็มาถึงช่องที่สิบเจ็ดสายหนึ่งเป็นช่องที่สิบห้า ชุดแรกจะเป็นสายหนึ่งกับสายสองช่องที่สิบเจ็ดนะ ชุดที่สองก็เป็นสายสองที่สิบเจ็ดกับสิบห้า ชุดต่อมาก็จะเป็นสายสองช่องที่สิบ ช่องที่ยี่สิบสายหนึ่งช่องที่สิบเก้า ขึ้นมาสายสองช่องที่ยี่สิบ สายหนึ่งช่องที่สิบเก้า แล้วมาช่องที่ยี่สิบสองดัน ประมาณนี้ครับ สุดท้ายเลย โอเคนะครับ